วันนี้ชวนคุยเรื่องยาฆ่าแมลงครับ ว่ามียาตัวไหนที่เราใช้บ้าง มี concept ในการใช้แบบไหน แล้วก็มีข้อควรระวังในการใช้ยาฆ่าแมลงยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ วันนี้เราก็จะคุยกันในหมวดหมู่ของการป้องกันแล้วก็กำจัดแมลงศัตรูพืชเนาะ ซึ่งแมลงศัตรูพืชหลักๆที่เราเจอกันทั่วๆไปนะก็จะมีไรแดงนะครับ แล้วก็เพลี้ยไฟนะครับ แล้วก็หนอน แล้วก็หอยเนาะ ซึ่งหอยวันนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงในเรื่องของยานะ เพราะส่วนตัวเราใช้จับเอานะครับ อ่า มันตัวใหญ่นะ เห็นง่ายก็ใช้จับเอา ไม่ต้องใช้ยา แต่ว่าที่เหลือเนี่ยไรแดง เพลี้ยไฟ แล้วก็ อ่า อะไรนะ หนอน ไรแดง เพลี้ยไฟ หนอน พวกนี้เราส่วนตัวเราใช้ยานะ ซึ่งเป็นเคมีทั้งหมดเลย เพราะว่าเราเคยใช้ชีวภัณฑ์แล้วมันแบบเอาไม่ค่อยอยู่นะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาพูดถึง concept การใช้นะครับ ก่อนจะพูดถึง concept เนี่ย อ่า อยากจะบอกว่าหลายๆคนนะใช้ยาฆ่าแมลงเป็นประจำนะ แล้วก็มักจะได้ผลดีในระยะแรก แต่ว่าในระยะถัดๆมานะอ่า เหมือนกับมันจะเอาไม่อยู่ เหมือนฉีดครั้งแรกแล้วมันได้ผลดี อ่า การระบาดหายไปต้นไม้เริ่มกลับมาสวย แล้วก็ฉีดซ้ำอยู่อย่างนั้นน่ะ ตาม ตามรอบเนาะ ฉีดซ้ำอยู่อย่างนั้น แต่ว่ามันกลับมีการกลับมาระบาดอีกนะครับ แล้วพอฉีดทีเนี้ยไม่หายแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของคนที่ใช้ยาฆ่าแมลงมือใหม่เนาะ แล้วก็ใช้ตามฉลากแนะนำถูกต้องทุกอย่างแต่เอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าเป็นเพราะอะไร รวมถึงการใช้ยาเนี่ยมันต้องใช้ยาให้ถูกต้องกับแมลงศัตรูพืชเนาะ เพราะว่ายาในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะออกฤทธิ์กับแมลงหรือแมงไม่เหมือนกันเนาะ รวมถึงหนอนด้วยนะครับ แมงกับแมลงเนี่ยมันจะมีจำนวนขาที่ไม่เท่ากันเนาะ อันนึงมีหกขา อันนึงมีแปดขา ซึ่งเราจำไม่ได้ว่าอะไรมีกี่ขาเนาะ แต่ว่าจำนวนขามันจะไม่เท่ากัน แล้วก็ใช้ยาคนละตัวด้วยนะครับ วิธีการแล้วก็เทคนิคในการที่เราจะทำให้ใช้ยาเราได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนาะ มันก็จะมีประมาณที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลยเราก็คือต้องรู้ชื่อสามัญของยาที่เราจะใช้ก่อน เราก็รู้ว่ายาในชื่อสามัญนั้นๆเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มอะไร แล้วมันออกฤทธิ์กับแมลงศัตรูพืชชนิดไหน ก็พูดให้เข้าใจง่ายๆกว่านั้นก็คือใช้ยาให้ถูกต้องกับโรคหรือแมลงที่ต้นไม้เจอนะครับ ข้อสองก็คือเราจะต้องมีการสลับยานะครับ สลับยาในที่นี้ก็คือต้องสลับชื่อสามัญแล้วสลับข้ามกลุ่มไปด้วยนะครับ ยายาฆ่าแมลงที่จดทะเบียนถูกต้องเนี่ยมันจะมีชื่อสามัญแล้วก็มีกลุ่มที่ตัวยาตัวนั้นๆนะอยู่นะครับ เขาจะจำแนกไว้เป็นกลุ่มๆ ซึ่งมีหลายกลุ่มมากนะครับ เวลาเราจะสลับยาเนี่ย ยกตัวอย่างว่าเราจะใช้ยากำจัดแมลง เราต้องใช้ยา ในกลุ่มแรกเราก็สลับข้ามกลุ่มไปในอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่ไม่ซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างชื่อยาแล้วก็กลุ่มที่ส่วนตัวเราใช้นะจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับเราแบ่งเป็นสองอย่างก่อนเนาะเป็นยาไรแล้วก็ยาแมลงนะครับ ยาแมลงเนี่ยส่วนตัวเราจะใช้อยู่ สองชื่อสามัญก็คือเป็นตัวยาสองตัวแล้วจะใช้สองตัวนี้สลับกันนะครับตัวแรกเราจะใช้ยาที่ชื่อว่าอิมิดาคลอพิดเป็นชื่อสามัญเนาะวันนี้เราคุยเรื่องชื่อสามัญอย่างเดียวเลยนะครับเรื่องชื่อยี่ห้อเนี่ยมันไม่สำคัญให้ดูชื่อสามัญเป็นหลักนะครับอิมิดาคลอพิดเนาะจะอยู่ในกลุ่ม สี่ เอ นะครับแล้วก็อิมาเมกตินแบนโซเอตนะครับอันนี้จะอยู่ในกลุ่มหก สองตัวนี้เป็นยาแมลงทั้งคู่นะครับวิธีการใช้เนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนว่า cycle วงจรชีวิตของเพลี้ยไฟหรือแมลงทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ที่สิบสี่วันนะครับหนึ่งครั้งในการฉีดพ่นนะสำหรับเรานะหนึ่งครั้งเท่ากับเจ็ดวันแปลว่าเราก็จะฉีดพ่นยาพวกนี้ ทุกๆเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันแรกเราก็จะใช้ในกลุ่ม สี่ เอ ก็คืออิมิดาคลอพิดเนาะใช้สองครั้งติดกันห้ามเกินนี้เพราะว่าสองครั้งมันจะครบสิบสี่วันมันจะเท่ากับหนึ่งวงจรชีวิตของเพลี้ยไฟหรือว่าแมลงอื่นๆเนาะทีนี้ พอเราจะพ่นครั้งที่สามเราพ่นสองครั้งติดกันไปแล้วเนาะเจ็ดวันบวกเจ็ดวันเป็นสิบสี่วันทีนี้ไอ้รอบที่สามเนี่ยก็คือเจ็ดวันครั้งที่สามเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนยาเนาะเปลี่ยนยาในที่นี้ก็คือเปลี่ยนกลุ่มเมื่อกี้เราอยู่ที่อิมิดาคลอพิดเนาะกลุ่ม สี่ เอ เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนกลุ่ม ไปใช้เป็นอิมาเมกตินแบนโซเอตก็คืออยู่ในกลุ่มหก อ่าสลับจากกลุ่ม สี่ เอ มากลุ่มหกทีนี้พอเราใช้อิมาเมกตินแบนโซเอตไปอีกสองครั้งสองครั้งในที่นี้ก็คือเจ็ดวันบวกเจ็ดวันเป็นสิบสี่วันเราก็จะสลับจากกลุ่มหกกลับมาที่กลุ่ม สี่ เอ ซึ่งในกลุ่ม สี่ เอ มันอาจจะมีตัวยาตัวอื่นอีกที่ไม่ใช่อิมิดาคลอพิดก็สามารถสลับไปใช้ยา พวกนั้นได้เหมือนกันขอให้อยู่ในกลุ่ม สี่ เอ หรือยากำจัดเพลี้ยในกลุ่มไหนก็ได้ที่ไม่ใช่กลุ่มหกเพราะเราเพิ่งออกมาจากกลุ่มหกถูกไหมอ่า concept ก็ประมาณนี้ก็คือหนึ่งครั้งเท่ากับเจ็ดวันพ่นสองครั้งก็จะครบสิบสี่วันสองครั้งสิบสี่วันเนี่ยมันจะเท่ากับ cycle หนึ่งรอบวงจรชีวิตของเพลี้ยไฟหรือว่าแมลงอื่นๆเราก็ต้องสลับออกจากกลุ่มที่เรากำลังฉีดอยู่นะปัจจุบันไปอยู่ในกลุ่มอื่นที่เป็นยาออกฤทธิ์ฆ่าแมลงหรือฆ่าเพลี้ยไฟอย่างเงี้ยเหมือนกันเนาะอ่ะตรงนี้น่าจะตามทันถ้าตามไม่ทันย้อนดูน่าจะเข้าใจนะครับทีนี้ระหว่างที่เรากำจัดแมลงอยู่เนี่ยเราอาจจะต้องไปดูเรื่องของการกำจัดแล้วก็ป้องกันในส่วนของไรแดงด้วยซึ่งมันคนละเรื่องกันนะครับไรแดงเนี่ยเราก็จะใช้ยาอีกสองตัวนะครับ ชื่อยาว่าขอดูโพยนึงซึ่งไรแดงเนี่ยมันก็จะต้องใช้ยาอีกสองตัวนะครับส่วนตัวเราก็จะใช้อ่าเฟนไพร็อกซิเมตกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด เอ นะครับตัวหนึ่งแล้วก็อ่าไซฟลูมีโทเฟนนะครับอยู่กลุ่ม ยี่สิบห้า เอ อีกหนึ่งตัวสองตัวนี้ก็จะสลับกันนะครับ อ่ สลับกันใน concept เดียวกันกับยาฆ่าแมลงหรือฆ่าเพลี้ยในในครั้งก่อนนี้นะครับแต่ว่ายาไรเนี่ย ในระยะที่ระบาดแล้วนะครับไรเขาจะมี cycle วงจรชีวิตที่ค่อนข้างสั้นกว่าแมลงนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะแค่ห้าวันนะครับเกิดจนมันตายนะห้าวันเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องสลับยาในอัตราที่ถี่กว่า เนาะถี่กว่าการสลับยาแมลงนะครับเช่นถ้าเราสลับยาแมลงทุกๆสิบสี่วันยาไรเราอาจจะต้องสลับทุกๆครั้งที่เราพ่นหนึ่งครั้งก็คือเจ็ดวันใช่ไหมสมมุติเราพ่นสัปดาห์นี้ ยาแมลงยังไม่ต้องสลับแต่พอรอบถัดไปสัปดาห์หน้าพ่นยาไรต้องสลับแล้วนะครับมันจะต่างกันใน detail ตรงนี้นิดนึงนะครับ ใช้เฟนไพร็อกซิเมตสลับกับไซฟูมิโทเฟนสัปดาห์เว้นสัปดาห์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในโหมดของการป้องกันเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องสลับหรือฉีดห่างหน่อยหรือลดโดสลงมาหน่อยก็ได้นะครับสำหรับไรแดงมันมักจะระบาดในช่วงที่อากาศมันแห้งๆนะครับช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยเจอนะครับเทคนิคในการใช้ยาสองตัวนี้ร่วมกันมันก็จะมีทริคเล็กๆนะครับในการกำจัดไรเนี่ยถ้าเราใช้ยากำจัดไรพร้อมกับยาฆ่าแมลงเนาะตัวไหนก็ได้นะ ผสมพร้อมกันมันจะช่วยในการกำจัดไรแดงให้ลดการระบาดหรือหมดไปจากการระบาดได้ไวขึ้นนะครับเช่นเราอาจจะฉีด สามสี่ รอบถ้าเราไม่ผสมกับยาแมลงเนาะใช้ยาไรอย่างเดียวอ่ามันอาจจะประมาณ สอง สาม หรือสี่รอบเนาะ สอง สาม รอบมันถึงจะเริ่ม ได้ผลแบบค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือการระบาดนี้มันจะหมดไปเนาะแต่ถ้าเราเพิ่มยาแมลงเข้าไปด้วยหรือฉีดพ่นพร้อมกับยาฆ่าแมลงมันก็จะร่นระยะเวลาลงไปอีกอาจจะแค่สองครั้งแล้วจบเลยแล้วที่เหลือก็เป็นโหมดของการป้องกันเนาะแล้วก็อาจจะฉีดห่างๆไว้ทุกสิบวันอย่างเงี้ยก็ได้นะครับทีนี้อันนี้มันเป็นหลักการทั่วไปนะในการใช้ยาแมลงแล้วก็ยาไรแต่ว่าส่วนตัวเราอ่ะในเมื่อยาไรมันต้องสลับทุกวีคอยู่แล้วนะครับตัวยาแมลงเราก็จะสลับทุกวีคไปเลยโดยการจับคู่กันไว้เนาะจับคู่กันไว้มันมียาทั้งหมดสองตัวที่เป็นยาไรสองตัวที่เป็นยาแมลงใช่ไหมเราก็จะจับคู่กันไว้เลยแล้วก็สลับแบบเนี้ยไปตลอดเนาะเช่นใช้อิมิดาคลอพิดคู่กับเฟนไพร็อกซิเมตเราก็จะเอานี้คู่กันไว้ ฉีดครั้งนี้เราจะใช้คู่นี้พอไปอีกคู่หนึ่งเราใช้อิมาเมกตินแบนโซเอตที่เป็นกลุ่มหกบวกกับไซฟูมิโทเฟน ยี่สิบห้า เอ ที่เป็นยาไรเนาะกลุ่มหกเป็นยาแมลงนะ ยี่สิบห้า เอ เป็นยาไรเราก็เอาหกคู่กับยี่สิบห้าเอา สี่ เอ คู่กับ ยี่สิบเอ็ด เอ แบบนี้ไปเลยนะครับมันก็จะได้ไม่งงเนาะพอไม่งงนะมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะเป็น routine แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะได้ผลดีในเชิงเทคนิคด้วยแล้วก็ได้สลับยาให้มันสัมพันธ์กับรอบวงจรชีวิตของแมลงด้วยมันก็จะได้ฉีดแล้วก็กำจัดแมลงได้แบบเอาอยู่ไม่ได้ฉีดแล้วก็เสียเวลาเสียเงินไปฟรีๆเนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคอนเซปต์ในการใช้ยาไรแล้วก็ยาแมลง ทีนี้มาพูดถึงวิธีการผสม ส่วนตัวเราชอบใช้ยาที่เป็นลักษณะยาน้ำ คือยาในกลุ่มพวกนี้มันจะมีทั้งยาผงแล้วก็ยาน้ำ ถ้าเป็นไปได้เนาะ ถ้าให้เราแนะนำก็คือเลือกซื้อที่เป็นยาน้ำแบบชนิดเข้มข้น แล้วเราก็เอามาผสมกับน้ำตามอัตราส่วน เพื่อที่จะได้เจือจางแล้วก็ไปฉีดพ่นที่ต้นไม้นะครับ ทีนี้วิธีผสมก็คือสมมุติว่าเราใช้ถังพ่นขนาด ห้า ลิตรเนาะก็คือขนาดของถังพ่นเนี่ยมันก็คือจะบอกปริมาตรของน้ำที่สามารถใส่ลงไปในถังได้ ที่เหลือมันก็จะเป็นที่อยู่ของอากาศที่เราปั๊มอากาศเข้าไปเพื่อให้มันฉีดพ่นออกมาได้เนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำ ห้า ลิตรจะไม่ง่ายเลยก็คือใช้ยาแมลง ห้า ซีซี ใช้ยาไร ห้า ซีซี นะครับหรือว่าบางชนิดอย่างไซฟูมิโทเฟนเนี่ยยี่ห้อที่เราใช้นะมันจะใช้ หนึ่ง มิลลิลิตร ต่อน้ำ สอง ลิตรอ่าก็คือใช้ครึ่งหนึ่งของยาแมลง อันนี้ก็ให้ดูตามฉลากของยี่ห้อนั้นๆเนาะแล้วก็ใช้ตามนั้นได้เลย แต่ว่าปริมาตรน้ำ ห้า ลิตรเนี่ยก็คือน้ำ ห้า ลิตรแค่อันเดียวในถังเดียวนะครับแล้วที่เหลือเราก็ไล่ใส่เป็นตัวตัวไปตามตามฉลากที่เขาแนะนำนะครับ มันจะเหมือนกับที่เราผสมยาราแล้วก็ยาฆ่าเชื้อพื้นผิวในคลิปก่อนหน้านี้เลยก็ไปดูวิธีการ ในนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็จริงๆมันใส่ทุกตัวพร้อมกันได้เลยนะ หมายถึงว่าเราผสมยารายาไรยาแมลง ปุ๋ยฮอร์โมน จุลธาตุลงไปรวมกันในถังเดียวนะครับ ตามอัตราน้ำในถังนั้น เทียบกับอัตราข้างฉลากได้เลยนะครับ แล้วก็ ผสมฉีดพ่นในครั้งเดียวกัน ยกเว้น copper sulfate แค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือผสมได้หมดเราใช้มาหลายปีแล้วไม่มีปัญหานะครับ เมื่อเราพูดถึงคอนเซปต์การใช้แล้วพูดเรื่องชนิดยากลุ่มยาแล้วนะครับ พูดเรื่องการผสมแล้ว ทีนี้มันก็จะมีอีกข้อควรระวังเนาะ ในเรื่องของการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรพวกนี้นะครับ ก็คือถ้าเราไปอ่านข้างๆฉลากเนี่ยมันจะมีวิธีแก้พิษเบื้องต้น สำหรับถ้าเกิดว่าตัวเราอ่ะได้รับ การสัมผัสหรือโดนละอองเข้าตรงเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีวิธีแก้พิษเบื้องต้นอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปหาคุณหมอเนาะสมมติถ้าใครแพ้เคมีพวกเนี้ยก็ให้เอาฉลากหรือชื่อยาอะไรเงี้ยพกไปด้วย เขาจะได้รู้ว่าเราได้รับผลกระทบจากจากอะไรมาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านั้นก็คือเราป้องกันไว้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ต้นทางเลยก็คือใส่แว่น ใส่แว่นใสๆนะเพราะว่าเวลาที่เราพ่นน่ะมันจะมีลม แล้วก็ลมเนี่ยมันจะพาละอองของยาเนี่ยมันโดนมันโดนเข้าดวงตาเราก็อันตราย หรือว่าโดนใบหน้าโดนผิวหนังอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้ระคายเคืองง่ายขนาดนั้นนะ แต่สำหรับคนที่บางคนผิวหนังอาจจะเซนซิทีฟอะไรเงี้ย ก็อาจจะใส่ แต่งกายให้มิดชิดใส่แว่นใส่อ่าแมสเพื่อไม่ให้ตัวเราอะสูดดมยาพวกนี้เข้าไปนะครับรวมถึงแบบใช้ถังพ่นยาที่มันมีคุณภาพหน่อยมันจะปรับหัว แล้วก็ไปพ่นใกล้ๆได้พ่นใกล้ๆหมายความว่าเอาหัวพ่นอ่ะมีก้านเนาะยาวๆแล้วก็ไปพ่นใกล้ๆต้นไม้มันก็จะได้ไม่ต้องเข้าไปใกล้มากแต่ถ้าใช้แบบฟอกกี้ที่ฉีดๆส่วนตัวเราไม่ค่อยแนะนำในในมุมของการใช้กับยาฆ่าแมลงนะแต่ถ้าใช้พวกฮอร์โมนหรือยาราเนี่ยพวกนี้ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ นะครับก็ประมาณนี้ก็คือเราป้องกันโรคแมลงให้ต้นไม้แล้วแต่ว่าระหว่างเราใช้พวกนี้เราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับส่วนตัวเราก็จะป้องกันในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็จะยืน ในทิศทางที่สมมติว่าเขาจะเรียกว่ายืนในทิศทางที่อยู่เหนือลมก็คือสมมติลมพัดไปทางนี้เราก็จะยืนอยู่ต้นๆแล้วก็พ่นพ่นไปทางนี้ลมก็จะพัดละอองไปทางโน้นประมาณนี้หรือถ้าใครแบบดูทิศทางลมไม่เป็นก็ป้องกันอ่าเรื่องการแต่งกายเรื่องการโปรเทคดวงตาแล้วก็ปิด อ่าด้วยหน้ากากอนามัยอะไรเงี้ยก็เอาอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วก็ ไปล้างมือให้สะอาดอาบนงอาบน้ำสระผมนะครับมันดูเป็นเหมือนเรื่องยุ่งยากเนาะแต่ว่าถ้าทำได้ก็จะดีมากนะครับถ้าใครทำไม่ได้อาจจะ ไปลองใช้ในกลุ่มของชีวภัณฑ์ซึ่งซึ่งตัวเราไม่ได้ใช้ชีวภัณฑ์เท่าไหร่เนาะเพราะมันเอาไม่ค่อยอยู่แต่ว่าถ้าเกิดใครกลัวเรื่องเคมีซึ่งจริงมันไม่ได้น่ากลัวเนาะถ้าทำตามที่บอกก็คือโอเคไม่ไม่ได้มีผลเสียอะไรแต่ถ้าไม่ป้องกันหรือประมาทเลินเล่ออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีผลกระทบนิดนึงหรืออาจจะกระทบมากก็แล้วแต่กรณีนะครับอาจจะต้องระวังนิดนึงเรื่องพวกนี้นะครับถ้าเกิดใครกลัวมากๆก็อาจจะลองไปดูพวกชีวภัณฑ์แต่มันจะเทรดกับการที่ว่ามันจะเอาแมลงศัตรูพืชไม่ค่อยอยู่หรือมันจะมีกระบวนการมี วิธีการที่มันอาจจะช้ากว่าไม่ได้ไม่ได้รวดเร็วเหมือนการใช้เคมีเพราะเคมีมันจะออกแบบมาให้สัมผัสกับแมลงแล้วก็ เกิดเอฟเฟกต์เลยหรือว่าพืชดูดซึมได้ไวแมลงมากัดกินดูดน้ำเลี้ยงเข้าไปก็ดูดพวก เคมีที่เราฉีดไว้ในต้นไม้เข้าไปด้วยกระบวนการมันจะรวดเร็วกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวภัณฑ์มันก็จะปลอดภัยมากขึ้นแต่มันก็จะให้ผล ที่ ช้าลงในเรื่องของการกำจัดแมลงศัตรูพืชเนาะซึ่งอันนี้ก็ลองเปรียบเทียบดูว่าเราสะดวกแบบไหนถนัดแบบไหนนะครับทั้งหมดมันสามารถที่จะควบคุมแล้วก็กำจัดแมลงศัตรูพืชได้หมดทั้งเคมีภัณฑ์แล้วก็ชีวภัณฑ์เนาะแต่ว่าก็ถ้าใช้เคมีต้องระวังนิดนึงแต่ก็จะไวกว่า วันนี้เราก็พูดถึง concept เนาะรวมถึงชื่อยาในเรื่องของยากำจัด ไรแล้วก็ยากำจัดแมลงนะครับอ่ะก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการสลับยาเนาะก็สลับยาทุกๆรอบของวงจรแมลงที่เรากำลังจะกำจัดเขาเนาะแมลงสิบสี่วันไรก็สลับยาทุกเจ็ดวันก็ได้สลับยาเปลี่ยนชื่อสามัญแล้วก็ต้องเปลี่ยนกลุ่มด้วยนะบางทีเปลี่ยนชื่อสามัญแต่ว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องสลับไปในข้ามกลุ่มไปเลยนะครับมันถึงจะลดอาการดื้อยาได้นะครับ ทั้งแมลงแล้วก็ไรจำเป็นต้องสลับทั้งสองแบบนะ เพราะว่ามันดื้อยาได้ทั้งคู่ทั้งแมลงแล้วก็ไร ส่วนบางคนอาจจะสงสัยว่าอ่ะอ่ะปั้นแล้วหนอนล่ะหนอน หนอนเนี่ยในกลุ่มหกเนาะมันจะมีฤทธิ์กำจัดหนอนด้วยนะครับก็คือในอีมาเมกตินแมโซเอตกลุ่มหกนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ในการกำจัดแล้วก็ควบคุมเรื่องของหนอนไปเลยเนาะส่วนตัวเราใช้อันเนี้ยไม่ได้ใช้ยาหนอนที่แยกออกไปอีกนะครับมันก็ไม่มีหนอนระบาดในในโรงเรือนเนาะก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ดีเหมือนกันในยากลุ่มหกนะครับ ก็คอนเซปต์ก็จะประมาณนี้แล้วก็คอนเซปต์ในเรื่องของการป้องกันตัวเองด้วยเครื่องแต่งกายที่มันมิดชิดเนาะแล้วก็ล้างมืออาบน้ำสระผมหลังจากที่เราไปพ่นยาฆ่าแมลงอันนั้นก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับส่วนเวลาที่เราควรจะฉีดพ่นก็คือตอนไหนก็ได้ที่ไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์แบบร้อนแรงเช้ามืดจนถึงก่อน เจ็ดแปดโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยให้พืชเขาดูดซึมแล้วก็ให้ไอสิ่งที่เราพ่นไปเนี่ยมันแห้งก่อนที่แดดมันจะแรงเนาะหรือว่าฉีดตอนพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วหรือว่าเย็นๆห้าโมงครึ่งหกโมงให้มันยังพอมีแสงสว่างให้เราทำงานได้แต่ว่าอ่ะไม่ได้มีแสงที่มากจนมันมาทำให้ใบไม้เรามีปัญหาเนาะเพราะว่าเวลาเราฉีดใบเนี่ยอ่าใบไม้มันจะเปียกถ้ามันโดนแสงเนี่ยน้ำที่มันเปียกใบไม้มันจะเกิดอุณหภูมิที่สูงขึ้นบางทีมันจะทำให้ต้นไม้เราเสียหายได้นะครับก็ประมาณนี้ใครสงสัยอะไรหรือว่าใครติดเรื่องยาเรื่องชื่อยาชื่อสามัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ส่งคอมเมนต์มาถามทิ้งไว้ได้นะครับอันไหนรู้ก็จะตอบให้เลยอันไหนไม่รู้เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาตอบให้นะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมนะต้องป้องกันใส่แมสใส่แว่นใส่เสื้อแขนยาวอะไรประมาณเนี้ยนะครับบ๊ายบาย